อะไร แม่กินอยู่ พอ แม่กินอยู่ ทำไมอ่ะ ก็แม่จะนั่งกินกาแฟ กินเสร็จแม่ถึงจะไปเช็ดตาให้ ไม่ใช่หนูเห็นแม่จะกินหนูก็มาอ้อนแม่ก่อน แม่ก็ต้องลุกไปทำให้ทุกครั้ง รอแม่ก่อน จะมานั่งตัก จะมา แขนแม่เป็นแผลหมดเลย ข่วนแม่ทำไม ไม่รักแม่เหรอ แม่เวลากินกาแฟแม่ก็ฟังข่าว แม่ก็ไม่ได้พูดกับหนู นี่พอแม่หันมาพูดจริงๆ หนูก็หยุด แม่แสบแขนเลยนี่ โอ้ย แขนแม่แสบเลยนี่ เห็นไหม กวนแม่ทำไม แม่จะเช็ดตาให้อยู่ ให้แม่กินก่อน ไป นั่งรอดีๆ ก็ได้ เห็นไหม แม่บอกว่าไม่ให้ออกไปข้างนอก หนูออกไป พอเช็ดตาให้ กินอิ่ม หนูก็ออกไปข้างนอก แม่เลยไม่เรียกเข้าบ้าน นอนข้างนอก กลับเข้ามาตาสกปรกเลย ก็รู้ว่าตัวเองตาไม่ดีอยู่ ออกไปทำไม เดี๋ยวก็โดนแมวตัวนั้นน่ะ ตัวเหลืองๆ นั่นกัดอีก พอเขาไล่กัดก็ชนโน่นชนนี่ เป็นขี้แตกขี้แตนเลยนั่น นอนรอดีๆ อย่ากวนแม่นะทีนี้ แสบแขนคักแท้ ทำไมต้องข่วนแขนแม่ก็ไม่รู้นะลูกเอ้ย แสบเลย เล็บยาวแม่ก็ไม่ตัด เลี้ยงธรรมชาติที่สุด นี่ ชอบใช่ไหม ถ้าหันมาคุยด้วยแบบนี้อะ ชอบ พอนะ รอแม่ก่อน